เครือข่ายแขกปาทาน ฝ่ายความมั่นคงที่เป็นลูกป๋าในกอรมน ในสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยตุลาการลูกป๋า แล้วก็ตุลาการที่เป็นมุสลิม นอกจากนั้นก็ยังมีพวกอาจารย์มุสลิมในทุกระดับ นักวิชาการมุสลิมในทุกองค์กร แล้วก็ คนไทยลูกป๋าที่ผมบอกว่ารักและศรัทธาแล้วท่านผู้ชมดูนะครับเครือข่ายตั้งแต่นักการเมืองมุสลิมและนักการเมืองไทยและพรรคการเมืองสื่อนักธุรกิจทหารทุกเหล่าทัพที่เป็นลูกป๋าทหารมุสลิมข้าราชการมุสลิมข้าราชการลูกป๋าผู้นำศาสนาอิสลามทั้งในและตะวันออกกลางเครือข่ายแขกปาทานฝ่ายความมั่นคงตุลาการอาจารย์มุสลิมนักวิชาการมุสลิมและคนไทยลูกป๋าเนี่ยมันก็หมดประเทศแล้วล่ะครับ แปดปีที่จอมกบฏเปรมเป็น นายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็วางแผนวางเครือข่ายวางทายาทอสูรจากรุ่นสู่รุ่นครบทุกองค์กรในประเทศไทย ก็จอมกบฏเปรมไม่ได้มาเป็นนายกเพราะ ต้องการมาพัฒนาประเทศ ถ้าเป็นแบบนายกทั่วไปก็สองสมัยเขาก็จบหนึ่งสมัยเขาก็จบก็กลับบ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วก็หมดบทบาททางสังคม นั่นเป็นเรื่องธรรมชาติและเป็นเรื่องปกติ แต่จอมกบฏเปรมไม่ได้เป็นนายกเพื่อ แบบนั้นแต่มาเป็นนายกเพื่อวางเครือข่าย ของทายาทอสูร เหมือนกับไปฝังเมล็ดของกบฏมุสลิมไว้ในทุกองค์กรแล้วเมื่อเมล็ดนั้นแตกรากแตกกอ ฝังลงไปในองค์กรนั้นแล้วก็เติบใหญ่เนี่ย นึกภาพออกไหมครับมันก็มันก็มีทายาทจากรุ่นสู่รุ่น จากวันนั้นจนถึงวันนี้ มันก็สืบทอดกันอยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นในข้าราชการแต่ละกระทรวงในเหล่าทัพ มันก็กลายเป็นเครือข่ายของจอมกบฏเปรมทั้งหมดเลย นึกภาพตามนะครับมันเป็นอย่างนั้นเพราะ จอมกบฏเปรมไม่ได้มาเป็นนายกเพื่อมาพัฒนาประเทศแต่มาเป็นนายกเพื่อมายึดประเทศไทยเปลี่ยนไทยเป็นสยามดารุสลาม เห็นไหมครับพอมาเป็นนายกปีสองสอง อีกสองปีถึงได้ออกพรบส่งเสริมกิจการฮัจญ์ที่เอาข้าราชการไทยทั้งสิบเอ็ดกระทรวงอยู่ใต้แขกมุสลิมเลย เข้ามาแบบมีประสงค์ในขณะที่เราคนไทยไม่รู้เรื่องไม่รู้อีโนอีเนแล้วก็คาดไม่ถึง เพราะฉะนั้นเมื่อเขามาด้วยเป้าหมายคือ ไม่ได้มาเป็นนายกไทยเพื่อมาพัฒนาประเทศไทย แต่มาเป็นนายกในประเทศไทยเพื่อ วางทายาท เมล็ดของกบฏมุสลิมเนี่ยฝังเข้าไปในทุกองคาพยพทั้งทุกหน่วยงานราชการทุกพรรคการเมือง ทุกสื่อทุกเหล่าทัพ ทุกหน่วยงาน พวกนี้จะเข้าไปยึดแล้วฝังรากลงไป เพื่อเป้าหมายคือ ยึดประเทศไทยให้เบ็ดเสร็จภายในปีไหนปีไหนก็กำหนดไป เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเข้ามาการนี้เขาก็ต้องทำแบบนี้ในขณะที่เขาทำแบบนี้ เราไม่รู้เรื่องเพราะเราไม่คิดว่าจะมีคนชาติชั่ว คิดทรยศหักหลังคิดยึดบ้านยึดเมืองกันในปีพศนี้ ในขณะที่เรามี พระมหากษัตริย์ที่บารมียิ่งใหญ่อย่างในหลวงรอเก้ามันยังกล้าทำ บังเปรมกบฏจอมกบฏเปรมส่งคนไปควบคุมทั้งหมด แถมวางทายาทไว้ทุกหน่วยงานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จอมกบฏเปรมเข้ามาเพื่อการนี้ครับ ยึดหน่วยงานราชการยึดสื่อยึดฝ่ายความมั่นคง ยึดแม้กระทั่งตุลาการและยึดหัวใจชาวบ้าน นะครับคลิปนี้ ตั้งใจฟังนะครับ แถมวางทายาทไว้ทุกหน่วยงานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทายาทอสูรเหล่านี้ จะได้ดิบได้ดีได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานแซงหน้าข้าราชการอื่นๆที่ไม่ใช่ลูกป๋า นึกภาพตามนะครับเติบโตเจริญมั่นคงปลอดภัย ทุกคนจะจงรักภักดีต่อจอมกบฏเปรมยิ่งนัก ลูกป๋าเหล่านี้ ส่วนใหญ่ถูกหลอกว่า ภักดีต่อจอมกบฏเปรมก็คือการภักดีต่อในหลวง เพราะถูกหลอกจนสนิทใจว่า จอมกบฏเปรมมีความจงรักภักดีต่อสถาบัน เป็นใครก็ถูกหลอกครับเพราะ จอมกบฏเปรมมันสร้างภาพว่าจงรักภักดีต่อสถาบันยิ่งนักโดยเฉพาะตอนที่ กลุ่มยังเติร์กปฏิวัติจำได้ไหมครับจอมกบฏเปรมเนี่ย พาในหลวงพระราชินีไปอยู่ที่โคราชจำได้ไหมครับ แล้วข่าวเนี่ยก็ออกมาทำนองว่าจอมกบฏเปรมจงรักภักดีวีรกรรมยุคนั้นแหละทำให้คนไทยจำนวนมากเนี่ย ไม่มีความคลางแคลงใดๆกับจอมกบฏเปรมแต่หารู้ไม่ว่านั่นคือการจัดฉาก